อันนี้คาดว่าน่าจะเป็น adapter ที่ลูกค้าส่งมาเพิ่มนะคะ ไม่แน่ใจว่าขนส่งเอามาส่งให้วันไหนนะคะ เพราะว่า เขาทิ้งไว้อยู่ที่หน้าโกดัง อันนี้เป็นไฟตัวที่ส่งกลับมานะคะ แต่เดี๋ยวจะลองกับ adapter ของทางร้านของเมื่อวันก่อนดูก่อนนะคะ เธอเสียบยังฟรีฟรีเธอจับคานก่อน อ่ะ โอเค อันนี้คือของ adapter ของทางร้านนะคะ อ่ะสีเปลี่ยนได้ปกติไฟไม่มีปัญหาโอเคฟรี เดี๋ยวเปิด adapter ของเขา ส่งรีโมทมาด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เช็ครีโมทให้นะคะ เพราะที่ร้านไม่ได้มีฐานไว้ เดี๋ยวเช็ค adapter ก่อนฟรีว่าไฟเข้าไหม adapter มีไฟนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองเสียบกับตัวไฟ อ่ะงั้นพี่ไม่ต้องไอ้นี่ ติดปกติเลยค่ะ ติดปกติเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ดูฟรีฟรีเธอจับรีโมทพี่หาฐานนิดนึงเธอเปิดดูหน่อยว่า 2A หรือ 3A
3A หรือเปล่าเดี๋ยวด้านล่างมี
3A เธอมีไหมโอเค เธอไปเอามาหน่อย พี่หาไม่เจอ เจอไหมฟรี อันนี้ไม่พอสเลยนะคะ วิดีโอจะยาวยาวยาวนิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้มันเปิดปิดอยู่ฟรีที่เธอเปิดปิดเมื่อกี้ อันนี้คือเปิดปิดนะคะ นี่ค่ะ เปิดปิด อันนี้คือเปลี่ยนสี รีโมทใช้งานได้ปกติเลยไหนพี่ดูหน่อยสิ นี่ค่ะ เปลี่ยนสี อันนี้ลดแสง เพิ่มแสง เปิดปิด ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
ไฟก็ขึ้นอยู่นะตรงหลอดนะ <coughs> ไฟก็ขึ้นปกติทีนี้
ตรงไหนนะฟี
เนี่ย แล้วเรากดไฟมันก็จะขึ้น
อ๋อเวลาเรากดอย่างเงี้ยไฟมันก็จะขึ้นเนี่ยค่ะ
ใช่
ลูกค้าต้องใส่ถ่านก่อนนะคะ ถึงจะกดใช้งานได้นะคะ